สวัสดีค่ะ มาทำแกงไตปลากัน มาดูของหลักๆเครื่องแกงกะปิกะปิใส่ไม่เยอะ ผักนี่ปลาทั้งทอด ปลาทอดบ้างปลาย่างบ้างนะ สมลงไปดู ไตปลาเราต้มแล้ว ต้องใส่ใบมะกรูดใส่ตะไคร้ แต่เราจะเอาพวกนี้ออกเนาะ ปลาต้มไว้ใส่ตะไคร้ จะได้หอมๆใบมะกรูด ใบมะกรูดไม่ต้องเอาออกจ้ะ นี่ไตปลาทำเองสะอาด ไม่มีขี้ทรายแน่นอนไม่ต้องกรอง เพราะไตปลาทำเอง เดือดเดือดเดือดเราก็ใส่เครื่องเลยจ้ากะปินิดหน่อย เครื่องแกงประมาณ1 ขีด มะขามเปียกเพื่อตัดความเค็ม ให้มีผัก น้ำเดือดแล้วใส่ได้เลยไอ้ผักพวกแข็งๆพวกนี้ หน่อไม้ ฟักทอง มันขี้หนู อันนี้มันขี้หนู ใส่มันขี้หนูด้วย มันขี้หนูต้มแล้วก็ปอก จะทำง่ายกว่าแบบนู้นจ้า รอเดือดทีนี้ เดือดแล้วปรุงรสและใส่ปลาได้เลยจ้า น้ำเดือดได้สักพักแล้วแหละ สาต้มไว้เกือบครึ่งชั่วโมงแล้วจ้ะ เพราะว่าต้องต้มรอแบตเตอรี่โทรศัพท์ โทรศัพท์ไม่มีแบตเตอรี่ เสียบโทรศัพท์ มะเขือพวกนี้ต้มพร้อมไอ้นู้นเลยจ้ะ พร้อมตะไคร้ จะได้นิ่ม ต้มทั้งลูก ผักแข็งทั้งนั้นเคี่ยวได้เลยจ้ะ ชิมรสชาติดู ว่ามันเค็มป่ะ เทสความเค็มค่ะ ใช้ได้ ไตปลานี้รสชาติจัดมาก ไตปลาทำเองจ้า เดือดแล้วปรุงรสเลยขอน้ำตาลสักหน่อย ตัดความเค็มเนาะ ชูรสความเค็มไม่ต้องแล้วเค็ม ไตปลาโคตรเค็มอ่ะ ใส่ไตปลาเยอะด้วย ไตปลาทำเองใส่เยอะ เนี่ยมะขามเปียก เดี๋ยวให้มะขามเปียกละลายแล้วก็มันจะช่วยตัดความเค็มลงบ้างนะคะ เดือดปั๊บปั๊บเลยค่ะ ให้เดือดสัก 5 นาที ปลาต้มก็มีปลาทอดก็มีปลาทอดตัวเล็กๆใส่ทั้งตัวเลยจ้า นี่ปลาย่าง ปลาต้มสาวว่าปลาต้ม ใส่ปลาทอดย่างก็ได้ปลาต้มก็ได้ปลาทอดก็ได้ใส่ปลาอะไรก็ได้ใส่ได้ทั้งนั้นเนี่ย ดูสิดูสิชิมรสชาติดูสิอร่อยอะมันจะออกเปรี้ยวนิดๆอร่อยเลยอร่อยมากอุ้ยต้องไปซื้อขนมจีนอย่างนี้อุ้ยอร่อยอะเดี๋ยวไปสั่งเด็กซื้อขนมจีนหน่อยน้องไปซื้อน้ำจีนครึ่งโลอะซื้อขนมจีนมาตั้งครึ่งโลเซอร่อยกินกับแกงไตปลาฝากช่องสาสาวใต้ด้วยนะคะทุกคนเอาแกงไตปลามาฝากกินขนมจีนมันจะเข้ากันแกงไตปลาตัวนี้ใส่มะเขือทั้งลูกอร่อยมากสาไม่ค่อยได้แกงนะแกงพวกนี้ที่บ้านมีคนเป็นไตไงแล้วก็ของพวกนี้ก็จะไม่กินเราก็ไม่ค่อยได้แกงสามีเป็นไตเพราะว่าเขากินยาแก้ความดันโลหิตสูงมาตั้งแต่อายุ30กว่าเป็นเพราะกินยาเนาะฝากช่องสาสาวใต้ด้วยนะคะเอาแกงไตปลามาฝากค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ แกงไตปลาน่าทานไหมคะทุกคนอร่อยอย่างเนี้ยสิอร่อยรสชาติอร่อยเลยน่ากินมากฝากช่องสาสาวใต้ด้วยนะคะ